ใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว
หากว่าใครคิดเงิน ขอให้จงได้เงิน
อ่ะขอแชร์ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่ง มาแล้ว สามแช่กับพ่อ ไม่ได้แช่หลายเนาะที่คนนิดมเนาะ มาแล้ว ก่อนที่จะมากินกันนะ
ถึงใครจะว่าจะตอบไปแล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแค่ใครด้วยไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวย
อยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเองถึงใครจะว่าเป็นคนอ่อนล้อก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงอ่อนล้อเขาเก่ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแกสิ่งกับการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์ไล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 
มานะคะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีกัลยาณมิตรทั่วทุกมุมโลกค่ะไทยลาวเวียดนามกัมพูชาอินโดนีเซียโอ้สวัสดีทุกทวีปทั่วทุกมุมโลกค่ะ นะคะวันนี้ขออนุญาตนะกินนะชานมนะสำหรับสายที่แบบว่านะคะต้องการคอลลาเจนนะคะมาทางนี้จ้านะคะ
ประเดิม
นะคะแล้วก็หุ่นสวยนะคะด้วยนะคะ ผู้หญิงทานได้ผู้ชายทานดีนะจ๊ะไม่ใช่แต่ว่าผู้หญิงทานได้อย่างเดียวนะนะคะ
เรื่องการหอมแก้ม
แต่บางคนจะชอบทานกาแฟไงนะคะเนาะ
หอมแก้มสวยๆ
ข่อยกะนะคะ2-3 มื้อกินเทื่อนะคะเนาะกาแฟนะคะ อันนี้ขอกินชานะคะเนาะ กลิ่นของเราหอมมากนะคะชงเย็นก็ได้นะคะเนาะบางคนแบบทำเป็นสมูทแบบใส่นม ใส่ ทานแบบเป็นแบบสายคีโตก็ได้เนาะนะคะ เป็นแม่ครูนะคะทานทุกเช้านะคะทุกไลน์นะคะคีโตนะคะโกโก้เข้มข้นนะคะแล้วก็นะคะชานมนะคะแล้วก็นะคะโปรตีนเชคนะคะใส่กันแล้วก็ ใส่คีโตน้ำตาลคีโตเนาะแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะได้นะ อร่อยมากนะคะกินแบบนี้ก็อร่อยแล้วนะคะสำหรับน้องสำอางเนาะเพราะว่าเราไม่ทานคีโตนะเนาะค่ะต่อไปใครที่ทานคีโตนะก็ใส่ชาไข่มุกได้นะ ชงแบบนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ หอมมาก
ไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F2 FC
หอน
ดีๆเข้ามาสิ
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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 รีบแชทรีบแชทก็พี่มีโปรเติมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทอยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F2 FC สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบแชทรีบแชทก็พี่มีโปรเติมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
ไปกินก่อนนะคะ แบบจะมาแบบไม่ยาวนะคะ มาแบบสั้นๆนะคะ มาแบบ L O นะคะนิดนึง มาแบบ R O ชานมชาไทยของเรานะคะเนาะ L O นะคะ ยังไงดี มาแบบ L O นะคะทุกคน จะไปนะคะ จะไปแล้ว จะไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ100 ล้านคนนะที่เข้ามานะคะ
สงกรานต์ปีนี้ขอให้
สุดตานะคะ
สุขสม แช่มชื่นรื่นรม
วิธีเซเลบนะคะ
สุขสมดังอารมณ์หมายการงานสุดจัดได้โบนัสกัน
ฝากไว้ด้วยนะคะเอเชมนะคะ ชานมชาไทยของเรานะสารสกัดมากมาย มีคอลลาเจนด้วยและ